อ่ะอันนี้จะเป็นลิ้นร้อยยี่สิบห้าบังลมนะเดี๋ยวจะล้วงยี่สิบห้ามิล นี้ล้วงไปแล้วแล้วก็เก็บเงาแล้วแต่เดี๋ยวจะบานปากตรงนี้เพื่อให้มันใหญ่ขึ้น เออ โอเค อ่าอันนี้เท taper เพื่อให้มันเริ่มกลมแล้ว อ่านี่บานปากแล้วนะ บานแล้ว บานปากนี้ได้ประมาณยี่สิบเจ็ดกว่าๆข้างๆนะก็ได้อากาศเพิ่มอีกสักหน่อยประมาณนี้ นะ เกือบยี่สิบแปดพอแล้วได้ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะอันนี้เก็บเงาตรงที่เรา taper ไปแล้วนะกลมละ ปากคนนี้กลมเลย
ยอดของทะเลหมอกครับถือว่า
ก็ได้ขยายเข้าไปอีกหน่อยแต่ว่าใบยังใบตรงกลางเนี่ย
ใต้เนี่ยนะ
ตรงที่ใส่ใบตรงกลางยังเป็นยี่สิบห้านะแต่ตรงเลยมาหน่อยมันก็จะบาน บานเป็นปากแต่เดี๋ยวเราบานสองฝั่งเลยบานฝั่งนี้ด้วยบานฝั่งนู้นด้วย
ช่วงที่อากาศร้อน
อ่าอันนี้บานแต่เดี๋ยวยังไม่เสร็จนะอันนี้ อันนี้บานแค่ข้างในเดี๋ยวจะต้อง อ่าอันนี้บานแค่ข้างในตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะบานแถวๆตรงนี้ให้สวยอีกหน่อยนึง อ่า นี้เดี๋ยวเก็บเงาก่อน อ่าอันนี้เก็บเงาละเก็บเงาตรงนี้นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลบมุมตรงนี้นิดนึง เงา taper อ่าเก็บเงาเทเท taper นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเทอีกเดี๋ยวจะเทอีกมุมนึง อ่ะอันนี้บานตรงนี้บานปากตรงนี้ละเรียบร้อย อ่ะตอนนี้ประกอบใบลิ้นเสร็จแล้ว
ป้ายเขาจะมีป้ายบอก
ก็ตรงที่บานเนี่ยนะตรงที่ข้างนอกเนี่ย ที่บานตรงเนี้ยประมาณยี่สิบเจ็ดจุดแปดเนาะ
เขาขออยู่นี่
ส่วนใบตรงกลางเนี่ยเป็นยี่สิบห้า
เข้าโลกนะ
แต่นะมองดีๆมันจะเป็นสองมุมมุมตรงนี้กับมุมข้างบนนะตรงนี้ตรงตรงนี้เฉียง เฉียงให้ตรงนี้มันดูกลม ให้มันดูเสมอกัน บานปากมันหน่อย
ดูแล้วแบบ เจริญตาเจริญใจให้เราเดิน
นี่ก็บานแล้วนะ
เสน่ห์ของเมืองเก่าสงขลานะครับนอกจากอาหารอร่อยๆแล้ว
มองดีๆจะเป็นสามมุมนะมี มีตรงตรงตรงกลางมีบานตรงกลางนิดนึงแล้วมีบานนอกอีกทีนึงนะ
ยังมีอาคารบ้านเมืองที่เป็นสไตล์โบราณ เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมให้เป็นย่านท่องเที่ยวน่ารักๆในโซนหลักๆที่ถนน
สามมุม อ่ะโอเค
เนี่ยความยาว พันห้าร้อย เมตรที่หา
อ่ะ ทีนี้คอยางเราก็ต้องเจียด้วยนะ
ถูกต้องครับแม่ฮ่องสอนเนี่ย
เจียให้มันพอดีกับ
เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจาก
ลิ้นให้มันพอดีกับฝา
อังกฤษเนี่ยเขามาสร้างรันเวย์ไว้เพื่อจะ
นะ เวลามันเปิดมันทำงานก็จะได้แบบ
เกี่ยวกับภารกิจของเขาในสมัยก่อนแต่นี่ฮะ
เป็นท่อมาเลยตรงๆเลยนะ
เฮ้ย ตามิ้วครับแม่โปรตีนจากพืช
นี่โหหลุดออกมาจากของจริง
ใช่นี่
อืม
มาอยู่ในขวดไวตามิล
ต้องไปดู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 ที่ฉลากบนขวดไวตามิลโคเนี่ยนะมันจะมีเจ็ดสิบเจ็ดลายเนี่ย วางครับทำแคมเปญร่วมกับสหกรณ์
ลองมาสังเกตกันดูแล้วกัน
อย่างของ